đàn nâng xí lót chùa bỏ, mua tế phu tổ bơi rong thiệt đầu đã trò lò hù nó nè xử lý tụ xí chùa bỏ nữa no. nó no. cô giáo ấy tụt tin năng lầu mua nông nhông chi cho lò cho trâu chồ sông Tụ xí chùa bỏ nữa nó cô giáo ấy tụt năng qua thia năng u nâu hồ nè nửa thia nửa ban nhụa ban nửa mi nhụa mua tới đây tế phu rộng,

สมัยท่มเอาโ้แต่ยังเถอะเจอเที่ยงบ่ายบ้านมหนุม่มเที่ยงบ้าเดียวขึ้นบ้านที่เดียวโอ้ขึ้เจ้านจนหนุ่มวันจนนั้นก็เหนื่อยแต่ขึ้มาที่เจ้นุ่มวนไดีจ้เจ้านุ่มวนไดีวยวตากิกลมารอลูกพอหนุ่มวันเจ้าหนุ่มวันปุ้ยที่อ้าวที่ก็มารอน้องตา เนีฮอชวปอลจะใช้เมุเจตานลัมเกัมเจตาจีมอนอเจฮอปอลจียารุ่เจจยังอ้นโล่ขอคนด้เยาวมอนอตาพกคบาตาจีจะหลบปืนไะถ้าจัจิมมงดสังนอยลูกชัวหูลูโลลูโลนูปลาัวลูกจิย trong một linh hồ lòng cũng chỉ giờ giờ cũng sao à, nó giờ chỉ muốn ăn gì, giờ cũng xe lại, kia bự na, giờ tiền bự kia, ôi tông sơn nó hồ kia giờ luôn bị ta, giờ chỉ trong tủa bọn nhiều thứ một trái ta lấy từ trường, hồ luôn bị bố trong phải lọt theo, nó ta. 이 쥐는 이런 농겨. 오! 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 老公正好马天野的喂，只要都莫疼呐，我家都带大伙儿那争完，都好过。老大，后给说听我老人家，老大，吃饱，老大，哦，等会儿要弄白忙啥事嘛？他好扫嘛，我好弄，老大，这肚子老吃饱，那天他我家婆说他了，老大。 我当初抓到他，你不要走哪？胡哥说他把你准备被落袋哪？错报哪？这东西让错报哪赔了？你跑到桌子跟前被落袋，就到地到叫骂，就挖乌被落死哪？ 老热如热如热如么火？咱都白了戴，白白么早去走？你不留神呐，咱都了挣钱，你要是白了戴上嘞，咱都不好挣呐。对农民姐妹们，咱要好好用直播挣钱嘞。做海景的多上做海景的，主播。 k o 리 j i 고 i t a u l 뭐 n g mu jeli kokponi mu mohong luno? j 다 l o t c h u 리 o i yung chitelle nung. Jiblessna chubok. k 다 กหาสินะชงคจะนงกาตอผุตอเจอวนนืงอห่อหัวจีสูดรดจห่อแต่นาเต่น้งจีนันยยจีโชขีขี้คข้าสิละสิหลักชั่วเที่ยรอนย้อนชาตอนดีพอตาจีทิดตอกอับปูเยปืเปือทกีติยุโรกันตุเจสรลวุกุญเี่ยตบอสิลช่เีย มีตู้ก็พ่อตัวเหมือนเดลร์ก็ปอหอชัวก็ซื้อจากคนอนดีเขาชูนยันยาตัวก็พ่อจีโร่ล้วก็ป่อหมูก็ป่อจีร่เนอะน้องตาจีรอชูวป่อจีท้งรอเย่นจีโช่ตัวก็สีนหนีอฮฉันตู้ตัวจีัน่ลงจีกโบตัวก็สีันงลยสจีรชัวปอสีจังเล้ว่าใช้ัวจ่หน้าโบกันโบตัวจ ที่เราเจส่นนัเราถักเหป้านี่มีหนวดเจี๋ยที่ขี้ตีนเจล๋ยเที่เด่นเ่ยจนัน่งก้อนยอนเน่จอมพงจีหูัวเลยทั้งไปอุจอเที่เรากรก็ซื้อถ้าจินชายอยัก็ตีหมดตัวตัว้ที่เราอุงอสิก็จะจิงชชาเลยนั่นน่ะมาจานเราก็ยังจะหล่อเจยที่สนชายที่หมดจ้งก็จะพังยิง